โอเคครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุณกิตนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่พักกันแล้วนะครับ นี่เด็กๆก็ดูทีวีอยู่นะครับ
เล่นน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย
เล่นน้ำแล้วโอ้โหเป็นไง
ป๊าป๊าครับ
ครับ
ที่นอนมันไม่สบายมันไม่ขนาดครับ
อะไรนะ
ที่นอนมันไม่สบายมันไม่ขนาดครับ
ไม่ถนัดเอาเล่นนอนยังไง
ที่นอนมันไม่ขนาดนะครับ
มันไม่ถนัด
ที่นอนเล็กๆอะครับ
ที่นอนเล็ก
โชกุนชอบนอนหัวสูงปกติอะใช่ป่ะ
ๆเรื่องมาก
ใช่ป่ะโชกุนปกติหนูชอบนอนหัวสูงๆใช่ป่ะ
ครับ
อยู่บ้านนะนอนหัวสูงลูกอะ
นี่ไงลองนอนไม่ได้ป่ะลองมานอนเนี่ยเอาอย่างนี้พอไหม
ต่ำลงไป
มันต่
<coughs> ชอบกุลชอบนอนหัวสูง
ำได้ไหมนอนดีๆเอาดูกัน
สูงพอไหม
ได้ไหม
ครับ
ไอ้เขียวเอาป่ะมึงอะ
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเหรอ
โอ้โห มีหลายอันซะด้วยนะ
ยกขาอะไรเนี่ย
โอเคค่ะ
กางเกงขาดเหรอ
หรือว่าชี้หน้าเลย โอ้จะหวดอยู่แล้วนึกว่าชี้
เดี๋ยวอันนี้มันใช่หมอเหรอพี่อัน
หืม
มันใช่หมอเหรอเนี่ย
หมอนหมอนนี่เนี่ย
มันเป็นเบาะนั่งไม่ใช่เหรอ
หมอนนะไอ้ยชูคุณลงลุกดิ
เสร็จเลย
ลุกก่อนลุกลุกมาดิลุกมานี่ดิลุกดิลุกลุกอ้าวงี้
จะลงตัวกันไหมเนี่ย
นั่งนี้เอาขาไปหมดนั่งไหม
สบายเลย
ลองพิงนี่
อ่ะเอาหัวสูงพอไหม
โอเคไหมได้ไหม
แล้ว
ขยับไปเข้าที่หน่อย
ถูก
ได้ป่ะ
นอนแล้ววุ่นวาย
ขนาดย่าง
แล้วก็
นั่งนี้ดิเร็วโอเคเข้าที่ยังเพราะว่ามันเป็นนี่ไงมันต้องขยับให้มันเข้าที่โอเคจะได้นะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวนอนแล้วนะฝันดี good night ปิดไฟ